Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap.
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนานานะครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พานานามาชมกันหมายข้างทางนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวให้นานาได้ชมกันหรือเปล่า เลาะไปเรื่อยก็จะเป็นหมายตามข้างถนนนะครับ ส่วนใหญ่จะตีข้างถนนเจอตรงไหนสวย ก็ตีอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้กันกี่ตัว โอเคครับผมไปรับชมกันครับ พุทราโดนครับผม สายสวยเลย สายสวยเลย มาแล้วครับตัวแรก แต้มแรกเลยครับ กัดแต่เช้า มิดเลยครับ เหยื่อเหมือนเดิมครับดู โอเคครับผม แต้มแรกมาแล้ว เปิดหัว มาดูตัวต่อไปกัดชายฝั่งตรงนี้เลยนะครับนะ ครับผมน้าปัดก็ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ
เช้า ตัวที่สอง
ตัวที่สองของวันนี้ แล้วเนี่ยแป๊บเดียวยังไม่ถึงชั่วโมงเลยฮะมาตอนเช้าๆนี่ปลากัดดีมากครับ
สวยสวย วันนี้เปิดสวย
เนี่ยฮะหมายก็จะเป็นตรงนี้ฮะ เป็นนาที่เดียวกับผมเลย แต่ผมได้อยู่ฝั่งทางนู้นครับ ไอ้ฝั่งทางข้างร่องฝั่งทางนี้ นะครับเป็นร่องสวนนะครับ เมื่อกี้ ถามเจ้าของแล้วนะครับ เมื่อกี้ เจ้าของบอกว่าตกได้ไม่หวง โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปว่าวันนี้ เราจะมีปลาให้นานาได้ชมกันสักกี่ตัวครับ โอเคครับไปครับ เมื่อกี้ตีเข้าตรงนี้เลย กัดอยู่ข้างหน้านี่ไม่ทันเปิดกล้อง สองสามไม้เนี่ยฮะรอยตีอยู่สองสามที ติดเลยฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับ ดูครับมีตัวหรือเปล่าหมายข้างทางอย่างนี้ ดู ไซส์ <laughs> ไซส์อย่างเล็กเลย กัดเต็มเลยครับ ครับผมตัวเล็กปล่อยฮะ โดน ตัวเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ ไซส์สวยเลย กัดเต็มเลย โอเคครับผม ครับโอเคครับนะ อ๋อตอนนี้ก็ประมาณสักบ่าย 2แล้ว อากาศร้อนมากไม่ไหว น้ำปัดยังเดินตีอยู่นั่น ไม่ไหวพักก่อน สรุปผล น่าจะช่วงสักครึ่งวันกว่าแล้วครับได้ประมาณน่าจะประมาณสัก 7-8 แต้มครับ อากาศร้อนไม่ไหว เขย่ามันหน่อย ให้มันกระเทาะหน่อยกิ๊ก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 ตูม แหนว่ามึงเอาดิตูมดิ วัดเลย ช้าไปแล้วนะมันคลายแล้ว กัดไม่โดนกัดไม่โดน เรียบร้อยครับผม มาปัดขึ้นแล้ว กัดอยู่นาน <laughs> ไอตัวที่กัดของผมเมื่อกี้อะดิ นี่ครับของน้ำปัด ตัวเมื่อกี้นี้
042
ไซส์น่าจะมาสัก2 ขีด
38
ครับผมโอเคครับนะ วันนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดี ผลงานปลารวมก็ประมาณ10 ตัวนะครับ2 คนกับน้าปัด น้าปัดได้เยอะหน่อย ผมก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากปลากัดยากมาก กว่าจะกัดนี่ต้องย้ำทีเกือบ10 รอบได้อะบางทีนะกว่าจะกัดโอเคครับนะ ก็เดี๋ยวยังไงรอบหน้าเราจะไปเจอที่ไหนกันก็ฝากนะนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ